ทรายคิดว่าเหตุผลที่ทรายอยากให้มาถ่ายที่เนี่ยเพราะว่า
อืม
มันเป็น ที่ที่มันมีประวัติเยอะฮะ
อืม
คือตอนที่ทรายกลับมาจากโควิด ทราย
อืม
ทรายไปทำงานกับจิตวิทยาที่ต่างประเทศแล้วรู้แล้วว่าตอนเด็กเจออะไร
อืม เดี๋ยวอืม
เพราะเราบล็อกมันไงครับ
อืม
บางทีตอนเด็กเจออะไรที่มันโหดร้ายเราจะบล็อกออก
อืม อืม
แล้วเราก็จะใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่แบบเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของตัวเราอะฮะแต่พอดีช่วงโควิดอะมันเป็นจังหวะของชีวิตที่เราต้องกลับมาอยู่ไทย
อืม
แล้วมันมีแค่เสียงในใจที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาอยู่กับทะเลฮะรู้สึกว่าเราถูกเรียกมาฮะ
อืม
อืม
แล้ว ตอนที่เรามาพี่เลี้ยงคนนี้ก็ยังอยู่แต่ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันด้วยแล้วซึ่งธรรมดาเราอยู่ห่างกันแต่พอโควิดเรา
อืม อืม อืม
อืม
ต้องมาอยู่ด้วยกัน
อยู่ใกล้กันอ่า
อืมอืม
ทรายก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแบบ ชีวิตที่เราเป็นที่ต่างประเทศก็คือตัวจริงของเราอ่ะ มันไม่ได้สอดคล้องกับชีวิตของเราที่นี่
อืม
อืม
ซึ่งมันทำให้เราเริ่มสังเกตว่าการที่เราใช้ชีวิตที่เนี่ยคือการที่ ถูกทำร้ายอยู่แล้วเราอยู่ภายใต้คนที่ทำร้ายเรา
อ่าเหมือนโดนกดอยู
อืม อืม
ใช่ฮะ
่
เลยวันหนึ่งทรายก็ตัดสินใจว่าแบบ เราจะไปบอกพี่เลี้ยงว่าเราจำได้ว่าเขาทำร้ายเรา
อืม
ซึ่งเขาก็แบบช็อกว่าเราจำได้ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดทุกคนรู้เขาโดนไล่ออก
ตอนนั้นก็อ่านตอนนั้นใส่อายุเท่าไหร่
ห้าปีที่แล้ว
อ๋อไม่ไม่นานนี
เนาะก็
ไม่นานฮะแต่
้
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากครับ
เออ เออเออเออ
แล้ววันที่ทรายบอกเขาเรื่องนี้ทรายรู้สึก
อืม
เศร้ามากเพราะว่า คือเรานอกจากแค่คุณตาคุณยายกับ คุณแม่บุญธรรมอ่ะเราก็มีพี่เลี้ยงที่ตอนเด็กๆเราก็รักเขาว่าเขาเขา
เออเรารู้สึกรักอืม
ใช่ แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เรารักในตัวเขาอ่ะเราต้องตัดออกเพราะมันคือสิ่งที่ไม่ดีครับ
อืม
อืมอืม
เลยวันนั้นอ่ะทรายต้องทำใจกับการสูญเสียคนที่เราเคยอยากให้เป็น คนดูแลเรา
อืม
ซึ่งเราไม่เคยนึกเลยว่าชีวิตเรา โดยไม่มีเขามันจะเป็นแบบไหนแต่มันก็เป็นแบบมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่โดนทำร้าย
อืม
อืม
คนที่คนที่การกระทำอ่ะบางทีเราจะรู้สึกว่าแบบเขามีอำนาจเยอะ
อืมอืม
แต่คือทรายก็ไม่สนทรายรู้สึกว่าทรายอยู่ข้างทะเลทรายมี ทรายมีความสามารถในการว่ายน้ำซึ่งมันเตือนให้ทรายเสมอว่าทรายเก่ง เลย
อืมเข้าใจ
ทรายเอาตัวรอดได้เลยทรายเชื่อในเสียงนั้นแทนที่จะเชื่อในอำนาจของคนที่ทำร้ายทรายทรายก็คิดว่าโอเคมันถึงเวลาที่ต้องบอกคุณแม่
อืม
อืม
กับป้าป้าน้านาที่อยู่ด้วย
ทุกคนไม่รู้เลยเหรอ
ทุกคนตอนนั้นไม่รู้ฮะ
โอ้
แล้วเราก็เลยบอก แล้วเราบอกตอนกลางคืนเรานั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะตอนกลางคืน
อืม
ตอนเราบอกคือแบบทุกคนตกใจหมดน้าน้าหนุ่ยของทรายอะครับที่คนเห็นในสื่อ
เนี่ย
อืม
เยอะๆที่มา
ค่ะ
support ทราย
อืม
เขาก็บอกว่าแบบ เฮ้ยคุณต้องไล่คนนี้ออกเลยหลังจากนั้นเขาก็โดนกดดันให้ให้ไล่คนนั้นออก
อืม
ทรายก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนที่ชนะ ประวัติตัวเองแล้วก็ทรายก็ลงทะเลเต็มที่เลยก็คือว่ายน้ำไกลอยู่ดีๆเรา
อืมเข้าใจ
unlock หลายอย่างนะฮะเลยเราว่ายน้ำไกลเรา ทำอะไรได้ แต่ ตอนเราเริ่ม เก่งขึ้นเราว่ายไกลขึ้นเราเริ่มทำงานช่วยสังคมเยอะขึ้นน่ะรู้สึกว่าคุณแม่เขา
อืม
control เราไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็เริ่มทำให้ชีวิตที่บ้านน่ะลำบากขึ้นเหมือนบอกให้คนงานไม่คุยกับเรา หรือถ้าเกิดเราไม่หวัดดีเขาหรืออะไรเขาก็ไม่ให้คนงานช่วยเราในงานต่างๆแต่มันคือมันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเป็นแล้วไงฮะเราเห็นแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่คนอื่น ได้แรงบันดาลใจจากเราอะเลยเรารู้ว่าสิ่งที่เราเป็นข้างนอกบ้านอะมันไม่ใช่สิ่งที่คนในบ้านเขาเป็นกับเรา แล้วช่วงนั้นป้าป้านานาก็กลับไปอยู่บ้านเขาแล้วว่าโควิดกำลังซาแล้วอะฮะเลยทรายก็เหลือทรายกับแม่
อืมอืม
แล้วมันถึงช่วงหนึ่งที่แบบเขาทำให้เราอยู่ไม่ได้คือมันมีหลายเรื่องอ่ะเลยเราก็ย้ายไปอยู่ภาคใต้เลย จะได้เราทำงานอนุรักษ์ไปอยู่กับอุทยาน ในช่วงที่เราไปภาคใต้ แม่เขาจ้างผู้หญิงคนนี้ที่ข่มขืนทรายอ่ะกลับมาทำงานที่นี่ไม่ให้เพื่อจะไม่ให้ทรายกลับมาอยู่บ้านซึ่งในช่วงเนี้ย
ฮะ
คือมันน่าจะเป็นแบบ
โอ้โห
อ่าเข้าใจ
เออทำไม
มันเป็น
อืมอืมค่อยๆเล่าอืม
ช่วงที่แบบต่ำที่สุดนะฮะเพราะว่า คือสำหรับ คนบางคนน่ะ การที่เอาตัวรอดจากเรื่องขนาดนั้นแล้วมันก็สุดยอดแล้วฮะ แต่แม่เราเป็นคนดึงกลับมาเองอ่ะ เพื่อมาทำร้ายเราฮะ แล้วบ้านที่เรารู้สึกผูกพันเพราะมันยังมีความทรงจำของคุณตาอะไรแบบนั้นน่ะ เราก็ไม่สามารถกลับมาได้ เลยเราก็ อยู่ในทะเลตลอดเลยฮะ นั่นก็คือช่วงที่ใส่ว่ายน้ำข้ามเกาะอะไรแบบนั้นนะเพราะรู้สึกว่าแบบ บนบก
สบายใจกว่า
มันไม่ได้รู้สึกปลอดภัยเท่าทะเลฮะ ทะเลตอนนั้นเป็นบ้านเดียวของทรายครับตอนนั้นน่ะทรายคิดว่าการว่ายน้ำข้ามจังหวัดมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่ทราย
อืมจะท
จะทำหลังจากที่เราว่ายเสร็จแล้วอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากสำหรับเราอะ เรารู้แล้วเราต้องกู้ชีวิตกลับคืนมาครับ
อืม
เลยทรายก็เริ่มเขียนทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับทราย แล้วทรายพยายามจะเก็บประสบการณ์ดีๆให้เยอะเพื่อเตรียมตัวตัวเองที่จะปะทะกับเรื่องนี้เพราะรู้เลยว่าถ้าเกิดเราเขียนภาพลักษณ์กับครอบครัวอะไรทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมดครับ แล้ว เราแค่ไปถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่สนแล้วว่าครอบครัวเราจะเป็นยังไงเพราะเราต้องเอาตัวเองให้รอดเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดเรามาตั้งแต่แรกแล้วความยุติธรรมตรงนี้มันต้องมีเสียงแล้วเสียงตรงนั้นต้องมาจากทรายเองที่จะเรียกร้องสิทธิ์ตัวเอง หลังจากที่ทรายเขียน ก่อนที่ทรายจะปล่อยนะทรายไปญี่ปุ่น แล้วทรายแค่ต้องการแบบคือการที่เราเขียนเรื่องพวกนี้มันเฮียวใช่แต่มันพาเรา
อืม
ำอืมใช่ใช่
ดิ่งหลายๆรอบเพราะว่า
มันก็ต้อง
เราต้องเขียนให้คนเข้าใจ
เล่าเรื่องซ้ำอืม
ทรายเลยต้องการแบบหลักฐานของชีวิตความจริงของชีวิตบทเรียนหนึ่งอ่ะ ที่มันชัดเจนเลยทรายไปฮิโรชิมาฮะ
ครับ
ที่เป็นเมืองที่ญี่ปุ่นที่เขา
อืม
อืม
โดนระเบิดนิวเคลียร์
มันบอกจริง
ทรายอยากดูว่าหลังจากที่ทุกอย่างมันทำลายหมดแล้วอ่ะชีวิตมันยังฟื้นฟูได้หรือเปล่า
อืม
แล้วเราไปเห็นว่า มันฟื้นฟูได้ เลยทรายรู้ว่าทรายอ่ะ
ก็น่าจะ
ทรายจะทรายจะโอเคเลย ทะเลกับสิ่งที่ทรายเห็นอ่ะมันสอนทรายหมดฮะ เลยด้วยพลังที่เราเก็บมาจากทะเลอ่ะเราก็เขียนเราก็ปล่อย เราก็ให้นานากับป้าป้าช่วย
อืม
มัดมือแม่มา คืนสิทธิ์ต่างๆให้กับทรายไม่ให้เขาทำร้ายทรายเซ็นสัญญาอะไรทุกอย่างให้มันครบตามที่ทุกคนเห็นในเรื่องที่ทรายเขียน
อืม
แล้วบ้านหลังนี้ก็ จากที่ทรายเคยโดนไล่ออกไม่ให้มาอยู่ทรายมาเพิ่งรู้ว่ามัน ชื่อแม่ไม่ได้อยู่ในโฉนดแต่มันเป็นชื่อของทรายฮะ
อ๋อคุณปู่คุณย่าให้
อืม
ใช่ครับ
คุณปู่เหรอคุณปู่ย่าเหรอ
ทิ้งให้
เอ้ยคุณตา
ตา
ให้เอาไว้คุณตาคุณ
คุณตาคุณยา
คุณตาคุณ
ยาย
ย
ยาย
ตามยายทิ้งให้ครับ
อืม
เรื่องมันยิ่ง <laughs> เรื่องมันแบบ
อืม
มันเลอะมันมันยิ่งกว่าละครอ่ะแต่มัน แต่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นฮะ
เข้าใจได้เข้าใจ อันนี้คราวนี้ถ้าเกิดพี่อยากจะถามว่า หลายๆคนที่บางคนอาจจะเจอแบบนี้อ่ะเราไม่ไม่กล้าที่ออกมาพูดแบบนี้
อืม
ใช่ใช่
ทุกครอบครัวอาจจะจะมีปัญหาเล็กหรือ
คนละรูปแบบอืม
มากหรือน้อยแล้วแต่รูปแบบกันไป ทำไมทรายถึงกล้าที่จะออกมาพูด
อืม
เรื่องนี้
เพราะทรายคิดว่าสิ่งที่ทรายเจอ มันเป็นบทเรียนที่มันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ถูกต้องของมนุษย์คนหนึ่งฮะรู้สึกว่าคนได้ ได้กำลังใจจากเรื่องที่ทรายเขียน
อืม
รู้ว่ามันไม่ได้มีคนจากฐานะแบบทราย background ของทรายมาเขียนพวกนี้หรอกโดยเฉพาะผู้ชายด้วย แต่ทรายคิดว่ามันคือสิ่งที่เด็กไทยหลายคนเจอ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีขอบเขตเรื่องครอบครัวความรวยความจนมันเกิดขึ้นกับทุกคนได้ครับมันขึ้นอยู่กับ คนที่อยู่รอบข้างเราเขาดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองครับ
อืม
ใช่ครับทรายภูมิใจมากเลยหลังจากที่ทรายดังขึ้นมาแล้วเรื่องนี้มันขุดออกถูกขุดออกมาทราย ดีใจรู้สึกว่ามันเราได้ใช้ความทุกข์ของเราให้มันเป็นประโยชน์
อืม
ให้คนอื่นเรียนรู้แล้วก็ ส่งกำลังใจให้เขาได้
อืมเหมือนตอนอืม
แบบนั้นอ่ะมันทำให้ทรายรู้สึกว่ามันคุ้ม
พี่ไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเขาถึงมองว่าทะเลเป็นเหมือนแบบ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพี่พี่คิดว่าพี่ฟังแล้วพี่เข้าใจแล้วนะ
ทะเลไม่เคยทำร้ายทรายครับทรายไม่เคยกลัวที่จะจมน้ำกลัวสัตว์ทะเลอะไรเลยเพราะรู้ว่าเขา
อืม
เขาปกป้องเราอยู่ครับแต่มนุษย์นะช่วงนั้นก็มนุษย์น่ากลัวที่สุดครับ
อืม
อืมอันนี้อีกความรู้สึกหนึ่งที่อยากรู้เพราะว่าเห็นทรายบอกว่าเวลาที่คือทะเลฮิวใจทรายมากเวลาที่ทรายว่ายน้ำเนี่ยทรายรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่กับคุณตาคุณยายความรู้สึกมันเป็นยังไง
อืม
คือ เหมือนที่ทรายเล่าว่าคุณตาคุณยายปลูก อะไรในใจทรายว่านี่คือความรักตัวอย่างของความรักของพ่อแม่ที่มันถูกต้อง
อืม
เมื่อคุณตาคุณยายไม่อยู่ร่างกายทรายก็พยายามหาอะไรที่รู้สึกแบบนั้น ก็ทรายไม่ได้ที่ไหนนอกจากทะเลครับ
อืม
อืม
ก็จะชอบพูดอะไรกับกับกับทรายบ้างฮะคุณตาคุณยาย
เออ
คุณตาบอกทรายว่าออกจากหลานๆทุกคนเขาเป็นทรายเป็นคนที่เขาไม่เป็นห่วงมากที่สุดเพราะเขารู้ว่าทรายเอาตัวรอดได้แต่ตอนนั้นเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่าง
อืม
เออเออ
อืม
ซึ่งทรายก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขารู้เขาคงภูมิใจ
อืม
อืม
ภูมิใจแน่
รู้อะไรไหม
ๆฮะ
อะไร
ตั้งแต่เราทำรายการมาปีนี้ปีที่
เกือบยี่สิบละ
เราไม่เคย ได้ได้คุยกับ
ดีฟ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 พวกเราอะอายุมากเกินบางทีแบบไม่อยากจะไปกระแทกใจให้เรา
แบบ อืม
เข้าใจ
อะเรา
อ่าใช
เข้าใจเข้าใจ่เรา
รู้สึกอืมอืม
เราก็อยากจะให้ทรายรู้สึกสบายใจที่สุดนะในการที่จะ
อืม
ในการที่จะถามแล้วก็สบายใจที่จะตอบด้วยอะไร
เออ
เพราะเรื่องมันค่อนข้างเซนซิทีฟ
อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ผ่านมาแล้วก็ดีใจด้วยแล้วก็อยากให้ทรายรู้ไว้นะว่าทรายเก่งมาก
อืมอืม อืม
ขอบคุณ
อืม
สุด
มากครับ